Samsung S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องดีมากเลยนะครับ iPhone จะสู้ได้ไหมนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ครับผม
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도
Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะฮะ กล้องนี่สุดยอดมากเลยนะครับ รวมทั้งคลิปวิดีโอที่คุณจะเห็นเนี่ยเขาจะเน้นมากเลย คือเน้นเรื่องกล้องเลยนะครับ รายละเอียดจะมียังไงมั่งนะ ตัวนี้มันจะมีอะไรที่ดีขึ้นมามั่ง เดี๋ยวเราคุยกันแบบเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็จะมาบอกให้ฟังว่ากล้อง สี่ เลนส์ที่เขามีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาช่องนี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องรีวิว Product หรือว่าการถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ ผมมี playlist อยู่นะครับที่ช่องนี้ คุณสามารถไปเลือกดูสิ่งที่คุณชอบเฉพาะเรื่องได้เลยนะฮะกับตัดต่อถ่ายมือถือกล้องเล็กกล้องใหญ่อะไรพวกนี้เบื้องหลังเบื้องหลังการถ่ายทำงานวิดีโอ production มีหมดเลยนะครับ Subscribe ช่องนี้ไว้อ่ะเรามาคุยกันเรื่อง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra กันครับ Samsung ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอ็น พี ยู เร็วกว่าเดิมนะครับ ซึ่งถือว่าเร็วกว่าเดิมเยอะทีเดียวนะฮะ แบตเตอรี่นะครับก็ใช้งานได้นานกว่า และที่สำคัญชาร์จเร็วมากนะครับ สี่สิบห้า วัตต์ super fast charge เลยนะฮะ คือแป๊บเดียวก็ชาร์จเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขาก็ยังบอกว่าเซ็นเซอร์นี่ครับเป็นเซ็นเซอร์ของ Galaxy ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายนะฮะ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ low light นะฮะ ถ่ายในที่แสงน้อยๆนะครับ พร้อมกับ detail เนี่ยเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยนะฮะสำหรับตัวนี้เขาเรียกว่า Night Photography นะครับ ก็คือถ่ายในโหมดกลางคืนนั่นเองนะครับ แล้วก็ สิบสอง บิต เอส ดี อาร์ Sensor Processing นะครับ ความละเอียดถึง หกสิบแปด ล้านเฉดของสีเลยนะครับ แล้วก็ความคมชัดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เขาบอกว่า Pro Level เลยนะครับ ในเรื่องของความคมชัดนะครับ รุ่นนี้มากับปากกาด้วยนะครับ แล้วก็มีสีให้เลือก เยอะเลยทีเดียวนะครับ มีสีที่เป็นสีเบอร์กันดี สีเขียวนะครับ สี Phantom White หรือว่า Phantom Black นะครับ แล้วก็ยังมีสีเขาเรียกว่า Limited Edition Colorways นะครับ ซึ่งมีสีคุณเลือกในเวลาช่วงเวลาจำกัดอีกด้วยนะฮะ อีกหลายสีเลยครับ แต่ที่สำคัญนะฮะ เรามาคุยกันเรื่องกล้องก่อนเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คนที่เป็นแฟนๆ iPhone คงจะรู้รายละเอียดของกล้อง iPhone ละนะครับ ว่ามันดีมันแจ๋วแค่ไหนนะครับ ส่วนคนที่เป็นแฟน Samsung ก็แน่นอนก็จะต้องบอกว่ากล้อง Samsung มันแจ๋วมากๆ มันดีกว่านะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปคุยรายละเอียดว่ากล้องเนี่ยมันให้ความละเอียดอะไรเท่าไหร่นะฮะมันมีจุดหนึ่งที่น่าคิดสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ เวลาคุณถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ยคุณดูในโทรศัพท์คุณเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะสวยอยู่แล้ว แต่ว่าที่สำคัญคุณลองไปดูในโทรศัพท์ของอีกค่ายหนึ่งเช่นคุณถ่ายด้วย Samsung นะฮะส่งให้เพื่อนที่ใช้ iPhone แล้วลองเปิดรูปที่คุณถ่ายดูแล้วมาเปรียบเทียบกันดูซิว่ามันเป็นยังไง ให้เพื่อนคุณถ่ายรูปจากที่ใช้ iPhone นะครับแล้วส่งให้คุณดู แล้วคุณมาเปิดจากโทรศัพท์ Samsung คนแล้วเปรียบเทียบกันดูว่าภาพมันต่างกันไหมอะไรยังไงนะฮะ อันนี้ผมว่าเป็นจุดหนึ่งนะฮะที่ถ้าคุณลองเปรียบเทียบดูแล้วคุณอาจจะแบบมีข้อคิดหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ เรื่องความชอบนี่ เป็นเรื่องส่วนตัวเลยแล้วแต่ทางใครทางมันเลยนะครับอ่าเรามาคุยเรื่องกล้องกันนะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง มีทั้งหมด สี่ เลนส์นะครับ สี่ เลนส์เลยมีเลนส์อะไรบ้างใช่ไหมครับ สี่ เลนส์นะครับกล้องข้างหลังนี่นะครับก็กล้องแรกเลยก็จะเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับที่มีความละเอียดถึง สิบสอง เมกะพิกเซลนะครับตัวถัดลงมาก็จะเป็น Wide Angle ธรรมดานะครับซึ่งมีความละเอียดมากถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลเลยนะครับส่วนอีก สอง เลนส์นะครับก็จะเป็น telephoto นะครับคือถ่ายภาพแคบนะครับเลนส์ตัวแรกนะครับถ่ายได้ สิบ เมกะพิกเซลนะครับแล้วก็ซูมได้ถึง สาม เท่านะครับแต่เป็น optical zoom นะฮะได้ถึง สาม เท่านะครับส่วน telephoto อีกตัวหนึ่งนี่สุดยอดมากนะฮะก็คือสามารถซูมได้ สิบ เท่าเลยนะครับ สิบ เมกะพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับแปลว่าซูมได้ไกล มากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับก็คือถ้าคุณถ่ายวิดีโอนะครับเรื่องระบบกันสั่นนี่เขาบอกว่าเป็น Progress Camera Correct Shake เลยก็คือว่ามันมันกันสั่นได้ดีมากๆถ้าคุณถือไปถ่ายไปเนี่ยนะครับเขาบอกว่าภาพจะนิ่งเลยต้องลองเอามาใช้กันดูนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่แจ๋วเลยนะครับคือคุณสามารถถ่ายภาพนิ่งนะฮะในโหมด RAW ได้คือถ่าย RAW ปุ๊บคุณจะเก็บ Dynamic Range ได้หมดเลยนะครับคุณสามารถไปตกแต่งสีได้คนที่เป็น Professional เนี่ยนะครับก็สามารถจะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายภาพแล้วไปตกแต่งใน Photoshop ไปใน Lightroom ในอะไรก็แล้วแต่ได้ให้ได้ภาพที่มี Quality มีคุณภาพที่ดี มากขึ้นไปอีกนะครับส่วนหน้าจอนะครับมีความสว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit นะครับแล้วก็เป็น Dynamic AMOLED นะครับสองเท่า Display เลยนะครับคูณสองเลยนะครับแปลว่า ความคมชัดของ จอตัวนี้ที่คุณถืออยู่เนี่ยมันจะคมกริบสวยและสว่างมากก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้มาเร็วๆมาสั้นๆง่ายๆนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตาม Subscribe เอาไว้นะครับคอมเมนต์เข้ามาทักทายเข้ามานะครับมีอะไรจะแชร์เข้ามาแชร์มาแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกันนะครับในช่องนี้นะครับในคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion.